มีการอัญเชิญครับ และแน่นอน <laughs> เฮ้ยสงสารปอมปอม ท่า signature พี่แกนะอาเชอร์ เท่จัด ผมชอบความหง่อนเซเบอร์อะ
サーバントセイバー、召喚に従い参上した。と、美味しい食事はありますか？
<laughs> ปกติบทพูดเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอขั้นนิดนึง ปกติบทพูดเมื่อกี้มันจะเป็น อันนี้ ข้าขอถาม ท่านใช่ master ของข้าใช่หรือไม่ แต่ตรงนี้ด้วยความมัน collab กับ Star Rail เนาะ <laughs> ก็เลย ขอถามท่านดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยไหม มาถึงก็จะกินเลยคือเซเบอร์เป็นตัวละครแบบค่อนข้างชอบกินอะไรอย่างนี้นิดนึงนะ ไม่นิดหรอกคือชอบกินเลยแหละ เอามาล้อนะครับ แล้วก็แลนเซอร์นะ แลนเซอร์บอกว่าอย่าตายนี่คือแบบ โคตรมีมนะเอาจริง